เกิดมามีชีวิตเนี่ย มีชีวิตมีอัตภาพมีตัวร่างกายตัวตนแล้ว ไม่มีอะไรดีเท่ามาเอาธรรมะโลกุตระของพระเจ้าเนี่ย ให้ได้จนถึงอรหันต์เป็นขั้นจบกิจ สมบูรณ์แล้วทีนี้เป็นอรหันต์แล้ว เมื่อเป็นอรหันต์แล้วทีนี้เรา อัตภาพหรือตัวกูของกู ตัวเราจิตวิญญาณของเราเนี่ย ตายแล้วเราจะเลิกเป็นเราอีกต่อไป ไม่มีเราเกิดมาอีกเลยในกาละ ในกาละคืออะไร คือเวลาที่มันเดินไปอยู่ในโลกเนี่ย ถ้ามีอะไรอยู่ใน ที่มันเดินไปในโลกในในกาละในใน จักรวาล เอกภพที่มันยังมีอยู่เนี่ย นี่รวมกันแล้วในทั้ง มหาจักรวาลทั้งเอกภพเนี่ยแล้วก็มันก็หมุนหยุดหรือเคลื่อนอยู่ทั้งหมดเลย เรียกว่ากาละไม่มีไม่มีนิ่งไม่มีหยุด ไม่มีหยุด มีแต่นาฬิกาแล้วมันหยุดมันตาย <laughs> แต่เวลาจริงมันไม่เคยหยุด กาละหรือเวลามันไม่เคยหยุด มันเคลื่อนไป แต่ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ ชีวิตหรือจิตวิญญาณของเราเกิดมาก็ต้องอยู่ในกาละก็ต้องเคลื่อนไปตามกาละ ตอนนี้เรานั่งอยู่นี่นะนึกว่าไม่เคลื่อนในโลกมันพาเคลื่อนไปหมุนไป นี่ตอนนี้หมุนมามืดลงมาแล้วอันนี้ ค่ำมืดตอนนี้ก็เท่าไหร่ หกโมงสี่สิบสามสิบสี่นาทีแล้ว เดี๋ยวก็สามสิบห้าเดี๋ยวก็สามสิบหกไป แล้วก็ไปวนเวียนไปพรุ่งนี้เช้าใหม่อะไรเงี้ย มันก็หมุนเคลื่อนอยู่ไม่รู้จักจบ นะ แต่คนที่ได้เป็นอัตภาพขึ้นมาในนี้แล้วเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะ เลิกหลุดออกไปจากกาลจากกาละ ตายแล้วก็ต้องเกิดใหม่ตายแล้วก็ต้องเกิดใหม่เกิดไป กรรม วิบาก ที่ทำไว้พาเราขึ้นสูงลงต่ำทุกข์มั่งสุขมั่งดีมั่งชั่วมั่งอะไร ไม่เที่ยงเลยไม่รู้จักจบ ควบคุมไม่ได้ แม้ว่าจะมีศาสดาสอนให้ทำดีอย่าทำชั่ว เกรงไว้ข่มไว้พยายามไว้ เสร็จแล้วดีๆจนเลยเหลิงเลยรับยกย่องเจอ เหลิงเลยสุดท้าย ตกต่ำไหม เป็นศาสดาก็ตกต่ำ ศาสดาของแต่ละศาสนาเนี่ย มีศาสนาพุทธนี่มีหลักประกัน ไม่ตกต่ำ ดีแล้วดีเลยชาตินี้ได้ ตัดอาสวะเลย เรียกว่าถึงรากเหง้าจิต ไม่มีกิเลสตัวนี้เกิดอีก เป็นอรหัตผล ตายข้ามชาติมาแล้วนี่ก็ไม่ไม่ตกต่ำไม่ลงไปต่ำอีกแล้วนี่เป็นหลักประกันของ ความเป็นอัตภาพที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เสร็จแล้วยังสามารถเรียนรู้อัตภาพนี้นอกจากไม่ตกต่ำแล้ว สลายเป็นดินน้ำไฟลมไปได้อีก นี่เป็นสองขั้น ขั้น ละชั่วประพฤติดี ได้อย่างไม่ตกต่ำอีกเป็นธรรมดาไม่ว่าจะเกิดอีกกี่ชาติ นี่ขั้นหนึ่ง ขั้นสอง รู้จักอัตภาพรู้จักตัวธาตุจิตนิยาม สลายเป็น แม้เป็นเป็นนี่ก็ทำให้มันมีความรู้สึกแบบพีชะ แบบพืชที่ไม่ทุกข์ไม่สุข พืชพวกนี้ไม่รู้จักทุกข์สุขไม่มีวิบากไม่มีกรรมไม่มีบากได้ด้วย ทำให้เป็นอุตุ เป็นธาตุ สสารวัตถุ ทำงานบวกลบเท่านั้น แต่ไม่เป็นชีวะ ไม่มีชีวะเลยได้ด้วย หมดสุขหมดทุกข์ เหมือนพืชนี่ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ เป็นอรหันต์นี่เหมือนพืช เป็นพืชที่มีสติสัมปชัญญะเต็มตื่นไม่ใช่พืชเหมือนมนุษย์พืชนอนไม่รู้เรื่อง มนุษย์พืชน่ะเอาอะไรไปจิ้มเอาอะไรไป ไม่ไม่ไม่ทุกข์ไม่สุขไม่เจ็บไม่ปวดอะไรหรอก มนุษย์พืช ใช่ไหม เพราะจิตมันไม่มีไอ้พวกนี้แหละสัมผัสทางกายทางอะไรไม่รับรู้ข้างนอกเลย จิตอยู่ในจิตเท่านั้นและจิตนี่ตกเป็น แบบพืช ยังไม่ตาย ให้อาหารก็อยู่ไปจนกว่ามันจะหมดเหมือนกับอาหารเหมือนกับพืชมันก็แก่หมด หมดแรงให้อาหารยังไงก็ไม่ตอกไม่มันมันก็เหมือนกัน นะ ความตรัสรู้พระเจ้าเนี่ยตรัสรู้สิ่งเหล่านี้ แล้ว จบสุดท้าย เป็นอรหันต์แล้วอยากอยู่ต่ออีกเกิดตายตายเกิดมีแต่พัฒนาทีนี้ เป็นโพธิสัตว์ระดับสี่แล้วระดับห้าระดับหกมีไม่ตกต่ำมีแต่เจริญเจริญเจริญรู้โลกรู้อัตตาของคนอื่นๆอีกเพิ่มขึ้น อ๋อคนอื่นเขาก็มีคิดอย่างนี้ เขาก็เป็นจริตแบบนี้เออคนแบบนี้แบบนี้ก็มีเนื้ออย่างเรานี่ก็ พ้นแล้วของเราพ้นแล้ว เออคนอื่นก็นั่นก็ช่วยเขา เขาเขาคนนี้มีต่างกันไปเออเราก็รู้ความต่างก็มีนัยยะลึกซึ้ง เออช่วยเขาสิคนไม่เหมือนของเราของเราช่วยของเราได้แล้วถ้าคนคล้ายเรา ก็รู้แล้ว ถ้าคนไม่คล้ายเราก็ต้องศึกษาอ๋อจะช่วยอย่างนี้ชี้ก็จึงเป็นคนช่วยคนอื่นๆที่มีจริตต่างกัน มีความยึดติดต่างกัน ไปเรื่อยๆๆๆๆๆก็ยิ่งช่วยคนได้มากขึ้น ยิ่งเกิดอีกไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติ เป็นโพธิสัตว์เพิ่มขึ้นเป็นระดับสี่แล้วก็ระดับห้าระดับหกระดับเจ็ดอย่างหลวงปู่เนี่ย ระดับเจ็ดจะไต่ขึ้นระดับแปดก็ยิ่งรู้พวกนี้ พวกเราฟังแล้วเราจะเข้าใจ สมมุติว่าแม้หลวงปู่พูดนี่หลวงปู่ไม่ได้เป็นจริง แต่เข้าใจไหม เข้าใจไหม เอาไปปฏิบัติได้ไหม ได้แต่ยังไม่ได้ ใช่ไหม เข้าใจเอาไปปฏิบัติได้แน่เลยอย่างที่ความหมายอย่างที่ว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เท่านั้นเองใช่ไหม อ่า ก็เราก็เรียนรู้ความรู้ไปก่อนแล้วก็ถึงจะไปฝึกเป็นให้ให้ตัวเองเป็นได้นั่นแหละก็เท่านั้นเอง เสร็จแล้วถ้าบรรลุสูงสุดแล้วจะเป็นอรหันต์จะเลิกเกิดเลยเลิกไปออกจากกาละจากการจากเอกภพมหา จักรวาลนี้ เลิกไปได้เลย กลายเป็นดินน้ำไฟลม ตัวกูของกูตัวเราตัวอัตภาพไม่เหลือแล้วในกาละ เคยได้ยินใครอธิบายอย่างนี้ไหม เคยไหม อ้าวไม่เคยเหรอ พูดถูกคนจบปริญญาเก้าจบปริญญาเอกทางศาสนามีตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่เคยไปฟังเหรอ ไม่เคยได้ยินเหรอเดี๋ยวนี้สื่อสารยังเยอะแยะมันนั่งบรรยายโอ้เยอะแยะ กินหมากจับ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 อธิบายโอ้โหเสียงดัง โวยวายโวยวายด้วย นะ หลวงปู่ได้สรุปให้ฟัง อยู่ประเด็นหนึ่งสรุปไม่รู้กี่ทีแล้ว บอกว่าพระพุทธเจ้านี่ก็คือคนเหมือนเราเกิดมาก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกัน ชาติสุดท้าย เกิดมาเป็น พระพุทธเจ้าชาติสุดท้ายแล้วก็สำเร็จพระพุทธเจ้าแล้ว เสร็จแล้วก็เลิกเออแต่นี้ จะเลิกตั้งแต่เป็นอรหันต์ก็ได้แต่ ตั้งภพภูมิเหมือนอย่างหลวงปู่ตั้งภพภูมิจะเป็นจะเป็นพระพุทธเจ้า ก็ยังไม่จบ แต่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยสุดละ มันก็ต้องจบแล้ว จบแล้วก็เลิก มีอัตภาพที่จะ เกิดแล้วต่อไปอีก จบเลยจบด้วยปรินิพพานสาม สุญญตนิพพานอนิมิตตนิพพานอัปปนิหิตนิพพานเรียกว่านิพพานสาม คือไม่มี ไม่มีอีกแล้วตอนนี้ตายอย่างศูนย์ ตายอย่างไม่ตั้งนิมิต ตายอย่างจิต นิมิตนี่คือรูปอปนิหิตะปนิหิตะนี่คือนาม ไม่ตั้งทั้งรูปไม่ตั้งทั้งนาม ศูนย์ไม่มีรูปก็ไม่ตั้งต่อนามก็ไม่ตั้งต่อ สูญหายไปเลยกลายเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย อัตภาพของผู้นั้นก็ หมดสิ้นในกาลในกาละ ในมหาจักรวาลในเอกภพนี้ไม่มีแล้ว นี่เป็นความตรัสรู้และพระพุทธเจ้าก็ทำตนเองเป็นอย่างนั้น เสียดายไหม เสียดายไหม เอ๊ะทำไมไม่มีใครรู้สึกตอบเสียดายไหม เราเสียดาย แต่เห็นใจท่านพระท่านมั่งดิ ท่านสอนมาตั้งแต่ เรียนรู้ตรัสรู้เป็นอรหันต์เป็นโพธิสัตว์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เมื่อยเมื่อย ตรัสรู้เป็นอรหันต์ก็รู้แล้วปะโถเอ้ยไม่มีอะไรไม่มีตัวตน มีแต่มารับใช้โลกรับใช้โลกเพราะฉะนั้นตั้งแต่เป็นอรหันต์แล้วเป็นโพธิสัตว์ระดับต่อไป จนกระทั่งถึงเป็นพระเจ้านี่รับใช้มนุษย์ทั้งนั้นเลย ให้มนุษย์ได้รับความดีงามให้รับรู้ความลึกซึ้งของปรมัตถ์รู้จักสุขจากทุกข์ เป็นอริยสัจอย่างประเสริฐเป็นความวิเศษ ในโลกนี้ทางเทวนิยมความรู้ทางตะวันตกความรู้ทางเทวะทางพระเจ้าพระเจ้าเขามีความรู้แต่แค่ดีชั่ว ทำดีไม่ทำชั่ว เขาไม่รู้เรื่องสุขเรื่องทุกข์ พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ทั้งดีชั่ว ตรัสรู้แล้วก็ทั้งสุขทุกข์ จนรู้ว่าโอ้โหไอ้ตัวสุขตัวทุกข์นี่เองเป็นตัวผูกมนุษย์ไว้ ผูกอัตภาพไว้ผูกอัตตาผูกตัวตนไว้ ผูกตัวกูของกูเอาไว้ในโลก และเขาก็ติดสุข จนเรียกว่าสุขนิยมเพราะฉะนั้นเทวนิยมหรือศาสนาพระเจ้า มีพระเจ้าเป็นเจ้าของสุขยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะประทานสุขให้ใครก็ได้จริงไหม ประทานสุขให้ใครก็ได้ไม่ให้ใครทุกข์ก็ได้จริงไหม <laughs> ไม่จริงอ่ะ แต่พระพุทธเจ้าทำให้ตัวเองมาเรียนรู้ตามที่พระพุทธเจ้าพาทำไม่ทุกข์ จะมีสุขไม่ต้องทุกข์ ขั้นหนึ่ง ได้แล้ว จนกระทั่งไม่หลงสุขด้วยไม่ทั้งทุกข์ไม่ทั้งสุขด้วย เป็นขั้นยอด สุดยอดไหม